สวัสดีค่ะ ประสบการณ์นะคะที่ครูใช้เลขคู่เลข สองสอง นะคะ เป็นเช่นไรนะคะ อย่างที่ทราบกัน คนที่ใช้คู่เลข สองสอง เนี่ยจะเป็นลักษณะอ่อนหวานอ่อนโยนจิตใจ อา อาจจะมีโลเลบ้างนะคะ แต่ว่าคำพูดเนี่ยจะดูไพเราะอ่อนหวานอ่อนโยน ดังนั้น ตอนที่ครูใช้เนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะคะ เนื่องจากว่า ครูจะเป็นคนพูด อย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็บางครั้งจิตใจของครูก็อ่อนไหวอยู่แล้ว ก็เลย ก็เลยมัน คู่เลขตัวนี้ก็เลยกลายเป็นว่า มาเป๊ะกับครูพอดี ดังที่ครูเคยบอกไปนะคะ เวลา ตัวเลขเนี่ยค่ะ ที่จะนำมาเสริมดวงเนี่ย บางครั้งที่เรานำมาใช้ก็คือตัวของเรานั่นเองนะคะ ก็คือ มันก็คือตัวเราที่เราได้นำมาใช้ บางทีก็เราก็ได้นำมาใช้แบบเป๊ะเลย ใช่เลยคือตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นคู่เลขที่ดีเราก็ใช้ต่อไป แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราก็ปรับใหม่ให้เข้ากับตัวเรานะคะ ดังนั้นเลข สองสอง ก็ ครูคิดว่า ก็เหมาะกับครูแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า เวลาที่ครูจะพูดแม้กระทั่งกับนักเรียนเอง ครูก็ยังมีหางเสียงเรียกนักเรียนคะ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่ามันก็คือเสริมให้ครู เป็นครูเนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะคะ เลขสองก็คือเลขแห่งดาวจันทร์ ดาวจันทร์มาเจอดาวจันทร์ ก็คือมีความอ่อนไหวอ่อนโยน ในเมื่อเรารู้สึกว่าเราอ่อนโยนเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่ถ้าเราอ่อนไหวมากไปก็ไม่ดี ดังนั้นก็ต้องคอยสิ่งที่ครูต้องดูแลตัวเองก็คือ คอยบอกตัวเองว่าอย่าอย่าปล่อยให้ตัวเอง ได้ อ่อนไหวกับสิ่งต่างๆมากเกินไปดังนี้ค่ะ ถ้าถามว่าจะเปลี่ยนตอนมีตอนนี้ไหมก็ยังนะคะ ก็แต่พยายามก็ดูแลจิตใจของตัวเราไปนั่นเองค่ะ ใครมีอะไรนะคะ ก็คือแสดงความคิดเห็น มาได้เลยค่ะว่าใช้เลขนี้แล้วเป็นเช่นไรเหมือนกันหรือไม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย